มาเลี้ยงปลาเทโพกันดีกว่า เลี้ยงง่ายครับ นี่ เลี้ยงง่ายพี่น้อง วิธีการเลี้ยง เลี้ยงในบ่อซีเมนต์ครับ คัก เลี้ยงปลาเทโพในบ่อซีเมนต์เนี่ยครับ สังเกตปลาเทโพมันสดชื่นครับ การเลี้ยงก็ง่าย เลี้ยงง่ายกว่าปลาดุกพี่น้อง คันผู้ใดอยากเลี้ยงก็ไปเลี้ยงลองเบิ่งได้ครับ อาหารก็ให้เช้าแลง อาหารก็เป็นอาหารปลาดุกหั้นแหละ แต่ว่าดีอย่างหนึ่งปลาเทโพ เวลาเฮาเลี้ยงนี่ เอาอาหารลงไปแล้วมันกินเบิด อันนี้ก็เลยเอาลงให้ลงจักหน่อย อย่างน้อยก็เบิดครับ แล้วก็น้ำบ่เน่า เพราะว่ามันกินอาหารเก่ง กินจนเบิดครับพี่น้อง เลี้ยงง่าย ผมเลี้ยงมาเดือนหนึ่งนะครับ เทโพเนี่ยเป็นปลาเนื้ออ่อน คือจั่งปลาสวายนี่แหละ <coughs> คล้ายๆ กันครับ เลี้ยงในบ่อซีเมนต์ การเลี้ยงในบ่อซีเมนต์ก็มีข้อจำกัดก็คือระบบน้ำ แต่ว่าตอนนี้นะผมเลี้ยงอยู่ในบ่อน้ำความลึกก็ประมาณเมตรหนึ่ง ประมาณ 70 เซนครับ นี่บ่อมันครับ เบิ่งบ่อ ดูบ่อมันครับ นี่ผมเลี้ยงในบ่อที่เป็นสวนน้ำตก แล้วก็บ่อเอาไว้ให้เบิ่งนำ คิดอยากกินก็เอามากินโลดตัวหนึ่ง แต่ตัวใหญ่เด้ คันปลาเทโพ เทโพจะเป็นปลาตัวใหญ่ เป็นปลาลักษณะคล้ายๆ ปลาสวายพี่น้อง สังเกตปลามันจะ <coughs> สดชื่นตลอดครับ เทโพ <coughs> บุบบับบุบบับอยู่นี่แหละ ใครคืออยากเลี้ยง คันได้บ่อดินแฮงคักเลยครับ ใหญ่เร็ว ผมเคยไปถ่ายคลิปก็เลยเห็นเขาเจ้าเลี้ยงก็เลย เอ้า เอาลองไปปล่อยเบิ่งกันนะ ปลาเทโพก็ซื้อมาตัวละส่ำนิ้วก้อยมือนี่ก็ตัวละบาทครับ <coughs> ตอนนี้มันใหญ่กว่านิ้วโปรตีนแล้ว เบิ่งสังเกตเบิ่งครับ ได้เดือนกว่าแล้ว เดี๋ยวช่วงระยะเวลาประมาณสัก 4 เดือน 3 เดือน 4 เดือน สิถ่ายให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่ง เนี่ยครับ เลี้ยงในบ่อซีเมนต์ เลี้ยงได้ครับพี่น้อง เนี่ย ระบบน้ำก็ไม่เสีย บ่เน่าบ่เสียครับน้ำ แล้วบัดนี้ผมก็เอาบักหอยมาใส่นำครับ หอยเชอรี่ ไข่เต็มหนึ่ง <coughs> การให้อาหารปลาเทโพก็จะให้ตอนเช้า ตอนเย็น แล้วก็จำกัดนะครับ เวลาเฮาเบิ่ง พิจารณาเบิ่งว่าการเฮาเอาอาหารให้มันพอเหมาะ แล้วก็ให้มันเบิดพอดีนะครับ นี่ครับ เบิ่งพื้นที่ ลงไปในบ่อนี่ก็ประมาณ 300 ตัวครับ ก็เลี้ยงได้ครับ เลี้ยงไว้ยามเฮาขาดแคลนอาหาร หรือว่าเฮาจำเป็น ลองกินมันก็นะ บ่มีอาหารก็เอามากินพี่น้อง เนี่ยครับ ปลา น้ำมันก็จะเป็นประมาณนี้ ไม่มีกลิ่นเหม็น เพราะว่าเราใช้ระบบก็คือ ผมปั่นน้ำขึ้นไปครับ <coughs> เป็นน้ำตกขึ้นไปนี่ เป็นน้ำตก สังเกตคราบมัน ปั่นขึ้นมาเทิงๆ นี่ก็จัดการเรื่องน้ำ บ่เคยเปลี่ยนน้ำจักเทื่อครับ ได้เดือนกว่า 2 เดือนแล้ว สังเกตตัวมันนะ ตัวใหญ่เด้ ตัวใหญ่แล้วครับ เอา ใครสนใจอยากเลี้ยงปลาเทโพ หาซื้อได้ครับ ที่เป็นร้านที่เป็นเขาเพาะพันธุ์ปลาขายใกล้บ้าน ผมอยู่สกลนครก็มีพื้นที่ที่เขาเจ้า มีร้านที่เขาเจ้าขาย ก็หลายครับ หลายร้าน คันอยากมาเที่ยวสกลนครก็ทักมาแล้วก็มาเบิ่งครับ ปลาหลายครับ มีตลอดปีครับปลา เบิ่งครับ พอเฮาเบิ่งแล้วมันรู้สึกว่ามันสดชื่นดีครับ เลี้ยงง่ายที่สุดในโลกคือปลาเทโพ ไปเลี้ยงกันบ้างนะครับ แต่ก่อนผมเคยเลี้ยงปลากด ปลากดก็เลี้ยงได้ง่าย คันเอาใส่กับปลาดุก ปลาดุกกินเบิด เนี่ยครับ แต่ปลาดุกก็เลี้ยงง่าย 3 เดือน 4 เดือน แต่ว่าปลาดุกมันจะ ระบบน้ำจะเสียเร็ว สังเกตเบิ่งครับ น้ำจะเน่าขุ่น แต่ปลาเทโพน้ำบ่เน่าบ่ขุ่นครับ เอาไปเลี้ยงกันนะครับพี่น้องเด้อ คัก ปลาเทโพ